เสียงกรีดร้องกลางดึกไฟไหม้ทาวน์เฮาส์ระยองครอกดับสลด 7 ศพ รวมเด็กน้อย 3 ราย เมื่อคืนที่ผ่านมาระยองเจอเหตุสลดใจไฟไหม้ทาวน์เฮาส์กลางดึก ครอกคนในบ้านเสียชีวิตถึง 7 ราย มีผู้ใหญ่ 4 คนเด็กเล็กอีก 3 คน เหตุเกิดประมาณ 2:30 ที่ซอยทางไผ่ 2 ในเมืองระยอง ตอนนั้นไฟลุกจากบ้านต้นเพลิงหลังหนึ่งก่อนลามไปอีก 3 หลังรวด ไฟโหมแรงมากเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกับกู้ภัยช่วยกันฉีดน้ำอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงจนสามารถควบคุมเพลิงได้ พอเข้าไปตรวจสอบในบ้านต้นเพลิงถึงกระจายหาย เพราะไปเจอผู้เสียชีวิตถึง 7 คน เป็นคนในครอบครัวเดียวกันทั้งหมด ผู้ใหญ่ 4 คนเด็กน้อยอายุไม่ถึง 3 ขวบอีก 3 คนอยู่บนชั้น 2 พยายามที่จะหนีลงมาแต่ไม่ทัน บางศพเจออยู่ตรงประตูเหมือนกำลังจะหาทางออก เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆเล่าว่า เวลาประมาณ 2:30 ได้ยินเสียงกรีดร้องดังลั่นออกมาจากบ้าน ก่อนจะเห็นเปลวเพลิงลุกพรึบขึ้นมาแรงมากจนไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย ซึ่งเหตุการณ์นี้ยังทำให้บ้านข้างเคียงอีก 3 หลังเสียหาย และมีคนบาดเจ็บสำลักควันอีก 3 รายต้องหามส่งโรงพยาบาล เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าอาจจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร แต่ตอนนี้กำลังตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงอย่างละเอียดอีกครั้ง